สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูแนทนะครับ คุณครูชื่อคุณครูภานุพงษ์ปราบภัยนะครับอ่าวันนี้นักเรียนอาจจะสังเกตเห็นเอ๊ะคุณครูเอาอะไรมาห้อยแบบนี้ เป็นสีสีๆอย่างนี้เหมือนงานวัดเลยใช่ไหมครับ เป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันก่อน โดยเกมที่เราที่คุณครูจะให้นักเรียนเล่นเนี่ยเป็นเกมที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราแล้วกัน โดยคุณครูเนี่ยจะเปิดรูปอย่างเช่นรูปนี้เป็นรูปอะไรครับนักเรียน
บาน
บ้าน
คุณครูจะให้นักเรียนดูว่า เอ๊ะไอ้เส้นขอบรูปบ้านที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนมันตรงกับสีอะไรที่คุณครูเอามาห้อยอย่างนี้
สีชมพู
สี
อ่ะสมมุติเป็นรูปนี้นักเรียนรูปนี้ เหมือนกับสีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้า
สีอะไรครับ
สีฟ้าครับ
สีฟ้า
สีฟ้า แล้วถ้าเป็นรูปนี้ล่ะครับ
สีชมพู
รูปนี้เป็นเหมือนกับสีอะไรครับ
สีชมพูสีน้ำเงิน
สีชมพู อ่าเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันว่าถูกหรือเปล่า อ่าใช่ไหมครับ เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูนะครับ ภาพที่เห็นเป็นภาพอะไรครับนักเรียน
ป้ายครับ
ไฟจราจร
ป้ายจราจรใช่ไหมครับ ถ้าเป็นรูปนี้ล่ะ เหมือนกับสีอะไรครับนักเรียน
ม่วงครับสีม่วง
สีฟ้า
สี
ม่วง
สี
ม่วง
สีม่วงใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเป็นรูปนี้ล่ะ
นึกว่าชี
สีชมพูครับ สีชมพูครับ
สีชมพู อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย โอเค เหมือนกันใช่ไหมครับนักเรียน เป็น
ครับ
อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ รูปต่อไปเลยครับ อ่ะรูปนี้เป็นรูปอะไรครับนักเรียน
สีเขียว ครับสาม
รูปอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมครับ
สามเหลี่ยมครับ
อันนี้เป็นรูปอะไรครับนักเรียนรูป
บ้าน
บ้านใช่ไหมครับ อันนี้เหมือนกับสีอะไรนักเรียนเป็นวงแบบนี้
สีเขียว
เหมือนกับ
สีเขียว
สีเขียว ถ้าเป็นรูปนี้ล่ะครับ
สี
สี
น้ำเงินครับ
น้ำเงินครับ
น้ำเงิน
สีน้ำเงินใช่ไหมครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
รูปร่างคล้ายกันใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกัน โอเคอ่าเป็นยังไงบ้างครับนักเรียน เหมือนไหมเหมือนที่เราตอบไปหรือเปล่า
อืมอันนี้ไม่เหม็นครับอะไรบ้างสีชมพู
เหมือน โอเคอ่าเรื่องที่เราอ่ากิจกรรมที่เราได้ทำไปเมื่อกี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตอ่ารูปเรขาคณิตหมายถึงอะไร วันนี้เราจะเรียนรูปเรขาคณิต 2 มิติ 2 มิติคืออะไรนักเรียน รูปเรขาคณิต 2 มิติก็คือ รูปเรขาคณิตเนี่ยที่แสดงถึงความกว้างและความยาวของรูป แต่แสดงความลึกกับความหนาไหมครับนักเรียน
ไม่ครับ
ถ้าแสดงความลึกและความหนาก็จะเป็นรูปเรขาคณิตกี่มิติ
สาม
สามมิติอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างรูปเรขาคณิต 2 มิติกัน รูปแรกนะ เป็นรูปอะไรครับนักเรียน
วงกลม
วงกลม
รูปวงกลม มีเหลี่ยมไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเหลี่ยมและไม่มีมุมนะ
ครับ
เป็นโค้งๆกลมๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูจะให้เรายกตัวอย่างอะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่เราเห็นเป็นรูปวงกลม
ปิงปอง ลูกปิงปอง
เอาเด็กชายศักดิ์สิทธิ์ครับ
ฟุตบอลครับ
ฟุตบอล ฟุตบอลถูกไหมตะถูกไหมครับนักเรียน
ถูกครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีอะไรเป็นวงกลมบ้างอ่ามีอะไรบ้างครับนักเรียน
ฟุตบอล
บอ
ฟุตบอลอะไรครับนี้
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์เป็นวงกลมไหมครับ
เป็นเป็นครับ
เป็นครับ
นี่ที่เราพบเห็นได้เป็นประจำใช่ไหมครับ เวลาเดินทางใช่ไหมจานล่ะเป็นวงกลมไหมครับ
เป็น
เป็นเป็นแบนๆด้วยใช่ไหม
เป็น โอเค
ต่อไปนะครับ รูปวงรีวงรี เป็นไงครับ คล้ายกับวงกลมหรือเปล่า แต่มีอะไรที่แตกต่างกันอ่ะ
ความยาว
ความใช่ครับความยาวใช่ไหมเป็นรีรีแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นักเรียนอ่ะอะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่เราเห็นเป็นรูปวงรี
ไข่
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 ไข่ไหนใครชอบกินไข่ยกมือ โอเค ชอบกินไข่นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรเป็นรูปวงรีบ้างอ่ะไข่ไก่ไข่เป็ดได้ไหมนักเรียน ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ถ้าเป็นกระจกล่ะ กระจกมีหลายรูปแบบใช่ไหมครับ รูปวงรีก็ได้เนาะโอเค ไปดูรูปต่อไป ต่อไปรูปที่เราจะเรียนนะครับ รูปสามเหลี่ยมเอ้าอ่านพร้อมกัน
รูปสามเหลี่ยม
รูปสามเหลี่ยม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ๊ะ รูปเนี้ยมันคือรูปสามเหลี่ยม อ่าเดี๋ยวคุณครูจะสอนเทคนิควิธีการให้รู้นะ ตรงนี้เส้นตรงยาวๆ ตรงนี้ เรียกว่าด้าน
เส้น
ด้าน
ได้ครับ
ได้
ส่วนที่เป็นแหลมๆตรงนี้ แหลมๆตรงนี้
มุมครับ
เรียกว่ามุม
มุม
มุม
โอเคเดี๋ยวเรามานับพร้อมกัน เอานับด้านก่อนนะนักเรียน
หนึ่งสองสาม
ต่อไปนับมุม
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ถ้ามีสามมุมและสามด้าน คือรูป
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
โอเคเก่งมาก แล้วในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย นักเรียนคิดว่าอะไรบ้างที่นักเรียนเห็นว่าเอ๊ะเหมือนกับรูปสามเหลี่ยม
พีระมิด
พีระมิด อะไรอีกครับนักเรียน
สมองครับ
อะไรอะไรอีกครับนักเรียนที่เห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมในชีวิตประจำวันของเรา
โครงบ้าน
โครงบ้านอ่าเดี๋ยวเราไปดู อะไรครับนักเรียนพิซซ่าเห็นไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือเปล่า มีกี่ด้านกี่มุมครับ
สามด้านสามมุมครับ
ไหนใครชอบกินพิซซ่าบ้างโอเค นี่เห็นไหมเพื่อนตอบพีระมิดใช่ไหมครับไหนใครชอบกินไอศครีมดูไอศครีมนะเป็นสามเหลี่ยมนะ โอเค เราไปดูรูปต่อไป รูปต่อไปนะครับ รูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมเอาอ่านตาม
รูปสี่เหลี่ยม
รูปสี่เหลี่ยม
โอเค แล้วทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่า รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม
มีสีด้านสีมุมครับ
สี่มุมสี่ด้านอ่าสีหน้าสี่มุมเหมือนกับรูปสามเหลี่ยมเลยใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเรามานับพร้อมกัน
หนึ่งสองสามสี่
ต่อไปนับมุม
หนึ
หนึ่งสองสามสี่
่งสองสาม
รวมกันก็คือรูป
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
อ่ารูปสี่เหลี่ยม แล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะ มีรูปไหนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างที่ดูคล้ายๆ รูปสี่เหลี่ยม
โต๊ะครับโต๊ะ
โต๊ะอะไรอีกครับนักเรียน
ไปบอร์ดครับ
ไวท์บอร์ดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่ากรอบรูปเป็นสี่เหลี่ยมไหมครับนี่สี่เหลี่ยมใช่ไหมเอานี่กระดานไวท์บอร์ดนี่เป็นสี่เหลี่ยมไหมครับ
กระดาษ เอ็น
เป็น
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 ครับ
ครับ
สี่เหลี่ยมนะมีสี่ด้านและสี่มุมนะเอาประตู เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปต่อไปกันเลยครับ ต่อไปรูปห้าเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม แล้วเราจะดูได้รู้ได้ยังไงว่าเนี่ยคือรูปห้าเหลี่ยม มีวิธีการดูยังไง
มีห้าด้านครับ ดูด้านกับดูมุมครับ
ดูด้านกับดูมุมใช่ไหมอันไหนคือด้าน ระหว่างอันนี้กับอันนี้
อันนี้ครับ
อันนี้คือ
ด้าน
ด้าน อันนี้คือ
มุม
ทั้งหมดนี้มีกี่มุมและกี่ด้าน
ห้าด้านห้ามุม
เท่ากับว่ารูปนี้เป็นรูป
ห้าเหลี่ยม
โอเค รูปห้าเหลี่ยม แล้วในชีวิตประจำวันเนี่ย อ่า เราเห็นอะไรที่คล้ายๆ รูปห้าเหลี่ยมบ้างครับนักเรียน รูปห้าเหลี่ยม
ประตูบ้านครับ มีรูปห้าเหลี่ยมด้วยครับ
โอ้ประตูบ้าน ประตูโบสถ์ใช่ไหมประตูวัดที่มีแหลมๆใช่ไหมครับจินตนาการล้ำเลิศมากครับนักเรียนเอาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เคยเล่นของเล่นนี้ไหมครับ Pop It เคยไหม
เคยครับ
เคยโอเค อ่าเดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไปกันเลยนะครับ รูปต่อไปรูปหกเหลี่ยม อ่านตาม
รูปหก
รูปหกเหลี่ยม
รูปหกเหลี่ยม เท่ากับว่ามีด้านและมุมกี่กี่ครับ
หกด้านหก
หกครับ
หกด้านและหก
มุมครับ
มุม
หกมุมอ่าในชีวิตประจำวันของเราอีกแล้ว เราคิดว่ามีรูปอะไรที่คล้ายกับรูปหกเหลี่ยมบ้างครับนักเรียน
รังผึ้งครับ
รังผึ้ง
รังแตน
รังแตน
รังต่อครับ
รังต่ออ้าวต่อยเจ็บทั้งนั้นเลยนะครับนักเรียนเอาเราไปดูตัวอย่างครับอ่าเนี่ยรวงผึ้งใช่ไหมครับไหนใครเคยกินน้ำผึ้งบ้างน้ำผึ้งอ๋อหวานไหมครับนักเรียน
หวานครับอร่อยด้วย
เจี๊ยบเลยใช่ไหมโอเค ต่อไปอ่าถึงเวลาแล้วครับที่คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมจากที่เราได้เรียนมากันในวันนี้ เดี๋ยวคุณครูจะดูเนี่ยจากที่เรียนไปเราได้เราจะเอาจากที่เรียนน่ะไปใช้ในกิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรม Spot It เรขาคณิตคู่ซี้อ่าโดยคุณครูจะแบ่งนักเรียนเป็น 2 กลุ่มนะครับ อันนี้กลุ่มที่อยู่ซ้ายมือครูเป็นกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่อยู่ขวามือครูคือกลุ่มที่2นะครับ นี่โดยคุณครูจะมีคะแนนเป็นบอร์ดคะแนนอย่างนี้ เกมอ่าบอร์ดคะแนนของคุณครูก็คือหมีล่าหมีล่าน้ำผึ้งนะ อันนี้คือกลุ่มที่1นะแทนกลุ่มที่ 1 ส่วนหมีภูตัวนี้แทนกลุ่มที่ 2 ถ้าเกิดว่ากลุ่มไหนเนี่ยยกมือตอบและถูกได้คะแนนก็จะได้คะแนนขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงอันสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มที่ชนะ อ่ากิจกติกาของเกมนี้ก็คือ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้เราเล่นเกม Spot It นะ แต่ว่าจับคู่กันแล้วก็ถ้ารูปไหนคู่กันแล้วก็ให้ยกมือตอบคุณครู แล้วก็บอกคุณครูว่าเนี่ยเป็นรูปอะไร อาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหรือวงกลม ให้บอกคุณครูให้ถูกถึงจะได้คะแนน โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยอ่ะรูปข้อที่หนึ่งครับ รูปแรก อ้าว
พิซซ่าครับ
นายอ่าเด็กชายศักดิ์สิทธิ์นะ รูปอะไรครับนักเรียน
พิซซ่าครับ
พิซซ่าคู่กันไหมครับนักเรียน
คู่กันครับ
คู่กันนะแล้วแล้วพิซซ่าเป็นรูปอะไรครับ
สามเหลี่ยมครับ
รูปสามเหลี่ยมถูกไหมครับ เพื่อนๆอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับอ่ากลุ่มกลุ่มที่เท่าไหร่
ถูก กลุ่มที่สองครับ
กลุ่มที่สองนะได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ โอเคเอาเรามาดูเฉลยว่าถูกหรือเปล่า โอเค ถูกไหมครับนักเรียนถูกนะเอาข้อต่อไป ข้อที่สองครับ เอาเร็ว อ่ะกลุ่มแรกนะครับ เด็กชายอามีนะ
รักบี้กับกระจกครับ
อะไรนะ
รักบี้
รักบี้ รักบี้กับกระจก
สตรีครับ
ถือยังถือว่าไม่ยังไม่ถูกนะครับ อ้าวกลุ่มกลุ่มที่หนึ่ง
รูปรูปที่สองครับ
ลูกบอลครับ
รูปห้าเหลี่ยมครับ
รูปห้าเหลี่ยม
ต่อไปนะครับ
รูปครับ รูปห้าเหลี่ยม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรูปอะไรครับนักเรียน
ห้าเหลี่ยมครับ
ห้าเหลี่ยมถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกอ่ะปรบมือให้เพื่อนนะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันว่าถูกหรือเปล่าอ่าถูกนะครับ
มองไม่เห็นนะครับ
แสดงว่ากลุ่มที่สองก็จะได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
อ้าว
ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปเอาข้อที่สาม
มาเลย
ผมรูปวอลเลย์
ได้เด็กชายพัสราครับ
วอลเลย์ครับ
รูปวอลเลย์บอลใช่ไหมครับวอลเลย์บอลเป็นรูปอะไรครับ
ครับ
วงกลมครับ
รูปวงกลมเอ้าดูเฉลยครับถูกหรือเปล่า ถูกนะครับ โอเค กลุ่มที่
กลุ่มที่สอง
กลุ่มที่สองได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับ เอ้ากลุ่มหนึ่งเร็วๆนะครับ ตามเพื่อนให้ทัน ข้อต่อไปครับข้อที่สี่อ้าวเร็วอ่ากลุ่มที่หนึ่งครับ รูปอะไรครับนักเรียน
จานครับ
จาน จาน เป็นรูป เป็นรูปอะไรครับนักเรียน
วงกลมครับ
รูปวงกลม ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกเอาปรบมือให้เพื่อนกลุ่มที่หนึ่งหน่อย เอาไปดูเฉลยกันว่าถูกหรือเปล่า ถูกนะ เอ้ากลุ่มที่หนึ่งได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะโอ้ตามมาติดๆนะครับ เอ้าข้อสุดท้ายนะครับ วันนี้ข้อสุดท้าย เอารูปอะไรที่เหมือนกันนักเรียนแต่เด็กชายศักดิ์สิทธิ์
ไมโครเวฟครับ
ไมโครเวฟเป็นรูปอะไรครับ
สี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรครับ
สี่เหลี่ยมด้านเข้าครับ สี่เหลี่ยมพื้นผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า เพื่อนตอบถูกไหมครับนักเรียนตอบเอาปรบมือให้เพื่อนกลุ่มที่สองหน่อย
ครับ
อ่ากลุ่มที่สองได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะ กลุ่มที่เป็นผู้ชนะก็คือกลุ่มที่สองเอาปรบมือให้เพื่อนกลุ่มที่สองหน่อยครับ อ่าสำหรับวันนี้เราได้รู้จักเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตอะไรบ้างอ่ะนักเรียน
วงกลมวงร
วงกลมวงีรีสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสี่
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมห้า
หกเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมมีกี่แบบครับนักเรียน
สองแบบ
สี่เหลี่ยมอะไรบ้าง
สี่เหลี่ยมด้านเท่ากับสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมด้านเท่าเรียกอีกแบบหนึ่งว่า
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
จัตุรัสโอเค สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็หวังว่านะครับนักเรียนเนี่ยจะนำบทเรียนในการเรียนเรื่องเรขาคณิต 2 มิติเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็จะเป็นพื้นฐานในการศึกษาในระดับสูงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คุณครูก็ขอจบคาบการเรียนเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันคาบหน้าโอเคครับขอบคุณครับนักเรียน
ครับ
ขอบคุณครับ Yes เจ็ด
อ่า